ถ้าเรามองเป้าหมายที่ผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพ เราก็คงปฏิเสธไม่ได้ถึงการใช้ปุ๋ยทั้งทางดินและปุ๋ยทางใบ ถึงแม้ว่าสภาวะบางช่วงจะทำให้ปุ๋ยมีราคาสูงขึ้นมากก็ตาม และปัญหาเรื่องราคาปุ๋ยที่สูงขึ้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งของการลงทุนของเกษตรกร แต่ถ้าเราต้องการผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพ เราก็คงต้องใช้อยู่ดี แต่การใช้ปุ๋ยเคมีไม่ว่าจะเป็นทางดินหรือทางใบ เราควรมีความรู้และความเข้าใจ เพื่อการใช้งานให้ได้ผลอย่างเต็มประสิทธิภาพ วันนี้ผมนำข้อมูลที่เป็นหลักการเบื้องต้นของการใช้ปุ๋ย รวมถึงข้อจำกัดของการใช้ปุ๋ยทางดินเพียงอย่างเดียว จะได้ผลแตกต่างกันอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ปุ๋ยทางดินคู่กับปุ๋ยทางใบ ในข้อจำกัดของการใช้ปุ๋ยทางดินเพียงอย่างเดียว กรณีที่ 1 ถ้ารากพืชที่เราปลูกมีการเจริญเติบโตที่ไม่ค่อยดีนัก ก็จะทำให้การดูดซึมปุ๋ยทางดินจะมีปัญหาทำให้พืชไม่ได้รับธาตุอาหารตามที่พืชต้องการ ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ถ้ามีผลผลิตก็จะทำให้ผลผลิตที่เราจะได้รับน้อยลงไปด้วย ในกรณีที่ 2 การให้ปุ๋ยเม็ดทางดินเพียงอย่างเดียว ปุ๋ยจะออกฤทธิ์ได้ช้ากว่าการให้ปุ๋ยทางใบ จะทำให้พืชได้รับสารอาหารได้ช้าไม่ทันเวลา พืชอาจจะแสดงอาการขาดธาตุอาหาร ซึ่งส่งผลกระทบต่อปริมาณและผลผลิตด้วย และในกรณีที่ 3 หากจังหวะการให้ปุ๋ยเม็ดไม่ดีพอ เช่น เมื่อเราหว่านลงไปในดินแล้วเกิดฝนตกอย่างหนักลงมา ก็จะทำให้เกิดการชะล้างหน้าดินเกิดขึ้นได้ทำให้พืชไม่ได้รับปุ๋ยที่เราหว่านลงไปในดิน ส่งผลให้พืชไม่ดูดสารอาหารเอาไปใช้งานได้อย่างเต็มที่ นี่คือข้อจำกัดหลักๆ ของการใช้ปุ๋ยทางดินเพียงอย่างเดียว ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะยังใช้แบบนี้อยู่ แต่ถ้าเรามองถึงการเพิ่มผลผลิตทั้งปริมาณและคุณภาพ เราก็ควรฉีดปุ๋ยทางใบเข้าไปช่วย ซึ่งอาจจะดูเหมือนว่าจะเป็นการเสียเวลาและเป็นการลงทุนมากขึ้น แต่สุดท้ายปริมาณผลผลิตที่จะได้รับก็จะมากขึ้นตาม จะทำให้เราคุ้มค่ากว่าการใช้ปุ๋ยทางดินเพียงอย่างเดียว การฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ เป็นการฉีดเพื่อเสริมกับการให้ปุ๋ยทางดิน ซึ่งถ้ากรณีดินมีปัญหา ดินแน่นทึบรากพืชจะดูดสารอาหารไม่ได้ หรือสภาพพื้นดินในแต่ละพื้นที่ที่ต่างกัน เราก็สามารถช่วยในการเติมเต็มปุ๋ยให้กับพืชได้ ด้วยกรณีฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนั่นเอง ถ้าจะสรุปว่าปุ๋ยทางใบฉีดพ่นแล้วจะได้ประโยชน์อะไรกับพืช มีข้อเด่นๆที่เห็นได้ชัดเช่น พืชจะดูดซึมปุ๋ยทางใบได้เร็วกว่าการใช้ปุ๋ยทางดิน การให้ปุ๋ยทางใบ พืชจะทำการดูดซึมธาตุอาหารได้ทันที แต่การให้ปุ๋ยทางใบเป็นแค่การเสริมทางดินเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเราก็ต้องให้ปุ๋ยทางดินเพื่อประโยชน์สูงสุด กรณีที่2เนี่ยการให้ปุ๋ยทางใบจะช่วยกระตุ้นการทำงานของชีวเคมีของพืช เช่น การหายใจ การสังเคราะห์แสง และข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การกระตุ้นการทำงานของชีวเคมีของพืช ก็จะทำให้พืชฟื้นตัวได้เร็วจากสภาพการขาดแคลนอาหารของพืชนั่นเอง พืชจะมีการตอบสนองการเจริญเติบโตได้อย่างเร็วและเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นการให้ปุ๋ยพืช เราจึงควรให้ทั้งทางดินและทางใบควบคู่กันไป เพื่อผลผลิตที่ดีทั้งคุณภาพและปริมาณ ส่วนจะให้สูตรไหน ใช้อย่างไรใช้เวลาไหนให้เหมาะสมกับพืชที่เราปลูก ก็คงต้องอยู่ในดุลพินิจของแต่ละท่านที่ต้องพิจารณาตามความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่ง และพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ